ป้อนแม่ป้อนแม่
ทุกก่อน
ป้อนแม่ทุกคน
ทุ เด้ย
ตามแบบนี้นะ
ตามมานี่ ตามข่าวงาพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตามงานก็ไม่ตุ้ย
หานอะตะอะตะ ถูกก่อนถูกก่อน
ทุ
เด้ย อืมจักถูกแล้วปลาลุงเอ้ย
ป้อนแม่บ่ป้อนแม่บ่เพลงแม่เพลงแม่
อืมผมไม่ตุ้ยกับมุมเมากิน มาให้แม่กินแน่ป่ะนี่
นะ
มาให้แม่กินแน่
ป้อนแม่ไป
อ้าว อืมเก่งตบมือตบมือวันนี้
กิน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 
นิวกาซิมาขนเข่าปลาลุงเลยเนาะ พี่ ย่านฝนตกห้ำพี่น้องเลย ย่านฝนตกห้ำ มาขนเข่าขึ้นไปปั่นก่อนพี่น้องเลยเนาะเมื่อวานนี้กับคนบ่ทันเบิดอยู่ปลาลุงเลยเนาะ คนเดียวเสียบเบิดแล้วให้เนาะเสียบ แมงนิวใส่ไม้คันลาวเรียบร้อยบาทนี้ เข่าบัดเข่าเปียกพี่น้องเอ้ยเนาะฝนตกห้ำ เพื่อสิฮอดพี่น้องเอ้ย เข่าคือเข่านักบาทนี้เนาะ เจ็บบ่าฝ่าลุงเอ้ยเมื่อวานนี้แมงนิ้วก็หาบ หาบเลยเฮายังบ่เคยหาบนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยเจ็บบ่าบาดนี้เพราะว่าผู้ใดรออีกเฮาหาบไปหลายมื้อ เฮ็ดหยังวิน ฮะพูนพูน วินเอ้ย ตำยังเฮ้ยน่ะ
ตามตาม
ตำยังเด้นี่เอ้ย
ตามข่าวงา
ตำยังเด้
ข่าวงาตุ้ย
บ่ลูก ไปตุ้ยกับหลานชายตำยังเด้อันนี้ป้าลุงเอ้ยปอกปอกอยู่อันนี้ พูนพูนพูน เอ๊ะ
ต
บ่ลูกอ่ะสบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีไหมลุงล่ะสบายดี
สบายดี
สบายดีป้าลุง
ทุกก่อนทุกก่อนทุกก่อน
ทุทุ
ทุกก่อน ทุกก่อน โดยสบายดี
มาป้อนแม่ป้อนแม่
ทุกก่อน
แม่ทุกคน
เด้ย
ตามแบบนี้นะ
ตามมานี่ ตามข่าวงาพี่น้องเอ้ยเนาะ
งานก็ไม่ตุ้ย
หานอะตะอะตะเว็บในเขียวเพิ่น
เด้อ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 
อืมตุ้ยกินแซ่บแท้อันนี้
อืม
เปิดเปิดเปิดให้ป้าลุงเบิ่งนี่
ตำตำตำดำตำง่ายด
พี่ ตำข่าวงา พาลานตำข่าวงาไม่ตุ้ยกับป้าลุงเอ้ยเนาะสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ พ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อน เอฟ ซี กันเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ย เปิดภาพออกมาเมื่อนี้กระทั่งบ่ได้ไปใส่อยู่เนาะ พูดโอ้ ตามไม่ตุ้ยแลนี่บ่ พี่พี่มาพี่
ำ
ระวังโคกตำหัวเด้อสากตำหัวเด้อ เด้อ สบายดี
สบายดีทุ ทุทุมามาจำให้ทุก่อนทุก่อน ทุก่อนลูกทุก่อนทุทุทุ ทุ
ทุแล้วไหมลูก สบายดี
สบายดีลูกละ
เห็ดได้แล้วกัน
ตำ
สองคนเลยสองคนเลย
ให้แม่
โอ้โอ้ ตามแข้งไม่ตุ้ยบ่สาน่ะ บ่
ตำตำตำเออเอออืมอืมอืม
ฮะฮะฮะ ใช่ลูก อืม ตามได้ไหม อ่าฮะ วินตามบ่ วินดำข่าวบ่ บ่
เฮ้ย มาป้อนแม่ป้อนแม่
ให้เพิ่นกินแน่ให้เพิ่นกินได้ไหม
มามาแม่ให้กินมาให้กินได้ลูกเด้อ
ถูกก่อนถูกก่อน
ทุ
เดี๋ยว จักถูกแล้วปลาลุงเอ้ย
ป้อนแม่บ่ป้อนแม่บ่แพงแม่แพงแม่แพงแม่ แพง
แพงตุ้ยนะลูกแพงตุ้ยแน่แน่น้ำลายเหยนะ
ให้แม่พี่มาให้แม่กินมาแค่ปากแม่มา มาแค่ปากแม่พี่
ผมไม่ตุ้ยกับมุมเมากิน มาให้แม่กินแน่ป่ะนี่
นะ
มาให้แม่กินแน่
ป้อนแม่ไป
อ่า อืมเก่งตัวมือตัวมือมันนี่
กิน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  วินวินกินมึง
อืมจับ อ้ำ
เออ
ไปเลยไปแล้วบาทนี่ไปแล้วบาทนี่ ไปแล้วบาทนี่ป้าลุงเอ้ยพูดไปเหมาะเลย ไปเหมาะบ่ เหมาะบ่อ้าตึม เหมาะแล้ว เหมาะแล้วไปกันเริ่มไปกินข้าวปลากันเด้อ เด้อ ไปกินข้าวปลาก่อน เฮ้ยมาเอามามาไปมามามา มามามา มามามา มาได้ไหม เออย่างมาย่างมา อืมเอาน้ำไม่ตุ้ยนี่น้ำไม่ตุ้ยนี่
อืม
หายค่าแล้วบอกกินพวกสั่นคนลึกๆแม่ เอามาให้แม่กินมา เอาน้ำตุ้ยให้แม่แม่กินมา ไปไปทูน้ำไม่ตุ้ยไปทูก่อน ทู
อืม
ทูกัน
ทูเอา
มาให้แม่บัดนี้มาให้แม่บัดนี้
แม่อินไปมึงให้แม่อินไป
มาให้แม่ป้อนแม่มา เอ้าถิ่มแล้วบ่เออเอาไหม เอาแม่ป้อนพี่ พูด
หาเนี่ยเราไม่หิวนะผม
พูดบาท ขี่รถเบยน่ะวึนวึนฮะ
ไป
ข้าวให้พ่อแค่กินน่ะนี่ข้าวให้พ่อแค่
เขาบ่
หาแม่ถั่วแจ่วเนี่ยมาหน่อย
กินไหมกินได้ถูก
พ่อแขกมากินข้าวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยก้นนะ
พูดพูดอ่ะงัดทั้งงัดนะ
โอ้
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
เขาไม่กินแล้ว
กินหมู
อ่อนอยู่ได้พ่อ
อ่อนอยู่หรอกมันหนักคือคน
เอาเขาไม่กินนะ
คือเขาบักตีบักคา
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โอ้นั่งลงนั่งลงนั่งลงอืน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 ปากแตกได้เช้านี่
อ่า
เลือดออก
อ่าเจ็บฉันนะเรา
น่ะเบิ่งอ่ะ
บ้านตัวมันเปียกไงให้ปั้นต่างหากด้วยว่าถอดจากทางกูขึ้นก้อนมันจะได้เปียก
อ่านี่เฮ็ดกินข้าวแขกบ่เอาให้เพิ่นได้พ่อข้าวนะพ่อ
เอากินมากินเอาเลือดเอามากปะ
กินไหมข้าวเนาะ
กินเยอะเขาเนี่ยงาเบิดอ่ะ
ตุ้ยกินได้ง่ายอิ่มเลยตุ้ยกะ
เนี่ยจ้ะ
กินยายาลูกยา
ไม่อยากก็ยา
ยาแบบพี่อืมให้รถเลย วึนวึนวึนจ้ะวึนเฮ้ยวึนวึนเด้อ่ะงัดทั้งงัดเด้อะงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งเลยบอกเลยว่า
เอ้ย
งัดงัด
ห้อยเค้นเนี่ยแล้วเป็นขบแล้วยัง
งัด งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเอ้ยอยากเต้นเลยอายเลย
ลูวิโคมา
อายเลยเอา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 ปากแตกเลยเช่าบู
ทั้งเกี่ยวไปน้ำทั้งออกน้ำ
บ่ ปากแตกแล้วนี่บ่ ฮะเอองัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ก็ราช
อ่ะงัดลงดูบ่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 เฮ็ดบ่เฮ็ดให้พ่อกินให้พ่อกิน
เฮ็ดพอกิน
ฮะมึงให้พ่อเฮ็ดงานเลยพ่องัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดอ่ะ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 
เบื้องก้นมันเบี้ยวอ่ะ
อ่ะอ่ะ
กล้วยชุกเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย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 อ้าวบ้านนี้ตัดภาพมาพี่กับพี่น้องเลยเนาะอยู่ทงไห้ทงหน้าเด้อบาทนี้ป้าลุงเอ้ยเนาะเห็นวงเข่าไกวคนเห็นคนเห็นพี่น้องเอ้ยสายลมพัดต้องอ้าปวดวงเข่าเรืองสลืออยู่บาทนี้พี่น้องเอ้ยตัดภาพมาบาทนี้เนาะอยู่ทงไห้ทงหน้าบรรยากาศลมพัดเย็นช่วยช่วยพี่น้องเอ้ยปวดโต คือเปิดขึ้นเทเด้มื้อนี้เนาะ ขึ้นฟ้าขึ้นฝนขึ้นฝนที่ตกเนาะเอ้ย วันนี้แม่น้องนิวก็สิมาขนข้าวปลาลุงเลยเนาะ พี่ ย่านฝนตกห้ำพี่น้องเอ้ย ย่านฝนตกห้ำ มาขนข้าวขึ้นไปปั่นก่อนพี่น้องเลยเนาะเมื่อวานนี้ก็คนบ่ทันเบิดอยู่ปลาลุงเลยเนาะ คนเดียวคนแม่น้องนิวก็ได้ มื้อนี้ก็คนเดียวคือเก่าพี่น้องเลย ยังหลายอยู่เลยเนาะทางนี้ ทางนี้อีกหาบหนึ่งอยู่ต้องพุ่นพี่น้องเอ้ยอีกสามให้ อ้าโต มามามาเด้อ พี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยไผอยู่ใกล้อยู่ไกลมาซอยแม่น้องนิวขนข้าวแน่บาดทีนี่เนาะ ย่านผ้าผลลงมาขนข้าวบ่ทันพี่น้องเอ้ยเนาะทางพ่อแขกเพิ่นกะ เมื่อเฮือนดีพี่น้องเอ้ย เมื่อเฮือนดีพุ่นแหละอ่าของพ่อสาวมุกดาวันเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่น้องนิวก็บ่ได้เมื่อพี่น้องเอ้ย ยากขนข้าว พ่อแขกว่าพ่อแขกสิเมื่อ ได้ให้แม่น้องนิวขนข้าวพี่น้องเอ้ยพ่อแขกเพิ่นให้คนมาปั่น เพราะว่าย่านฝนตกพี่น้องเอ้ยเนาะ ยินข่าวว่ามื้อ ที่สิบเอ็ดสิบสองว่าพี่น้องเอ้ยเนาะฝนสิตกว่า คือมื้อนี้ก็ครึ้มได้พี่น้องเอ้ยเนาะครึ้มฟ้าครึ้มฝน พี่น้องเอ้ย อ่านภาพมาทางนี้ก็ได้แม่น้องนิวก็ได้เนาะโอ้ยสบายดีและสวัสดีเที่ยหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันอีกแล้วกับช่อง YouTube ของแม่น้องนิวพี่น้องเอ้ยเนาะหากะ อ่ายั่วลูกนอนได้พี่น้องเอ้ยแม่น้องนิวก็ได้ ฝากไว้อยู่น้ำแม่ตุ้ย จนสวยเติบพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่แปดเก้าโมงแล้วป้าลุงเอ้ยเนาะ ก็มาคนเข่าเห็นมืดครึ้มผ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ยเบิ่งทรงคือสิตกได้เนาะ หากแต่ว่าเพิ่นก็ข่าวอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะว่า อ่าที่สิบเอ็ดสิบสองว่าเนาะแต่มื้อนี้ก็ครึ้มได้พี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าพาว ขนเข่าขึ้นไปแล้วสิให้เพิ่นมาปั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ มาปั่นเข่าก่อนยันบ่ทันพี่น้องเอ้ย ปั่นแล้วแล้วก็จังสิเกี่ยวไม้เริ่มไม้อีกเนาะเพราะว่าข้าวเฮาก็สุกหลายแล้วพี่น้องเอ้ยทางนี้ แม่นเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะจนฮอดเที่ยงก็สุกเบิดแล้วบัด ยังแต่ข้าว กลางบัดนี้เนาะข้าวกลางยังเขียวอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าแถวเที่ยงพุ่นยังสุกเหลืองเบิดแล้วเนาะยันเอาบ่ทันพี่น้องเอ้ย มามามาซอยแม่น้องนิวนะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ลุยเดียวอีกแล้วป้าลุงเอ้ยเมื่อวานนี้มีมือกล้อง มื้อนี้มือกล้องเฮาไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย มือกล้องไปโรงเรียนแล้วมื้อนี้น้องนิว ก็เลยได้มาคนเดียวบาดนี้ป้าลุงเอ้ยเนาะ อ่าสิถ่ายไปที่ละเล็กที่ละตอนพี่น้องเอ้ยแม่น้องนิวกะเพราะว่าบ่มีมือกล้องเนาะเฮากะปากล้องไว้บ่ได้พี่น้องเอ้ยขาค้ำแม่น้องนิวบ่มี ขาค้ำกล้องแม่น้องนิวกะบ่มีพี่น้องเอ้ยก็เลย ถ่ายเอาเทื่อละตอนพี่น้องเอ้ยเนาะ ขนเข่าแม่น้องนิวกะมาขนเข่า พี่น้องเอ้ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนบรรยากาศมื้อนี้เนาะ บ่ฮู้ว่าทางพี่น้อง เอฟ ซี ทางอื่นกะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่บ่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะคอมเมนต์มาตอบแม่น้องนิวหน่อยเด้อมาบอกแม่น้องนิวเนี่ยพี่น้องเอ้ยทางนี้กำลังครึ้มฟ้าครึ้มฝน อ้าผู้มาหาโจรเฮากะ ลายอยู่หักซอยยังบ่ได้ <laughs> ลายอยู่หักซอยยังบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซะบ่รอซะทางนี้ก็ได้แม่น้องนิวกะ เพราะว่าจักหน่อยเพิ่นสิรถปั่นเพิ่นสิมาพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาก็เร่งมือแน่ยังหลายให้อยู่ได้ปะลุงเอ้ยเนาะทางพุ่น อ้าโตเผื่อเบิดนี่พอแห้งเติบแม่น้องนิว หาบบาดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะพี่ อันนี้ก็หาบ อันนี้จะเป็น อ่าลักขมังเนาะทางบ้านแม่น้องนิวสิเอิ้นลักขมังเด้อพี่น้องเอ้ยเผื่อไว้ใส่สำหรับหาบ อ่า ค้ำ ไว้ค้ำ ไม้ขั้นดาวพี่น้องเอ้ยเนาะแม่น้องนิวสิ อ่า เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งก่อนปะลุงเอ้ยเนาะ อึ๊บเอ้ย ลำบากแน่พี่น้องเลยผมมีมือกล้อง อึ๊บ ดีแล้วพี่น้องเลย อึ๊บ อ่า เนาะ นี่ก็คือ ไม้หาบปลาลุงเนาะ ไม้หาบก็คือไม้คันดาวเนาะ ไม้คันดาวหรือว่าไม้หาบพี่น้องเลยเดี๋ยวเราก็จะเสียบเข่าใส่ อ่าทั้งสองข้างเนาะ สองข้างข้างนี้ข้างนี้พี่น้องเลย อ่าหลายผู้หลายคนกะสิ ฮู้อยู่ดอกพี่น้องเลยเนาะ แล้วก็บางคนก็บ่ฮู้พี่น้องเลยบางคนก็ใส่ล้อหรือว่า อ่ารถ เอาล้อคนคือแมงนิ้วเมื่อวานนี่ก็เอาล้อพี่น้องเลยแต่ว่าล้อนี่ทางเฮามัน ยากเนาะ เพราะว่าถ้าจะเอารถมากะ รถลงบ่ได้พี่พาลุงเลยเนาะ อ่าทางยังคาเข่าเขียวอยู่ เข่าเขียวรัดทางเพราะว่าแต่ตอน เฮาดำนะเฮากะบ่ได้นั่นพี่น้องเขา เพิ่นจ้างเพิ่นลูกก้าแหละปุน เพิ่นปะปนกันแล้วเฮาก็เลยบ่ฮู้บาดนี้เนาะก็เลย มัดเขียวมัดบ่เขียวก็เลยตันทางบาดนี้เนาะ เฮ็ดให้เฮาเอารถลงมาบ่ได้ปะลุงเอ้ยเนาะก็เลยได้จำเป็นได้หาบบาทนี่ พี่ พี่พี่น้องเอ้ยเนาะ หลายคู่หลายคนกะ สิเคยเห็นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะวิธีหาบข้าว หรือว่าบางคนก็ยังบ่ฮู้ยังบ่เห็นเนาะเป็นยุคสมัยใหม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางนี้ยังเฮ็ดคือเก่าคือเดิมปะลุงเอ้ยเนาะ บาดแม่น้องนิวสิลองเสียบให้ อ่าพี่น้องได้เบิ่งพี่น้องเอ้ย แบบนี้แหละชีวิตชาวไร่ชาวนาเฮาปลาลุงเลยเนาะ ก่อนเขาเฮาก็เปื้ออยู่ มาแมงนิวสีเสียบก่อนบาดนี้เนาะเดี๋ยวสีถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึงปลาลุงเลยเนาะ มาบาดนี้แล้วบาดนี้พี่น้องเลยเนาะ เสียบเบิดแล้วให้เนาะเสียบ แมงนิวใส่ไม้คันลาวเรียบร้อยบาดนี้ เข่าบัดเข่าเปียกพี่น้องเอ้ยเนาะฝนตกค่ำ แต่มื้อนั่นแหละ เมื่อวานนี่ก็ยังบ่ทันได้เอาเข่าบ่เบิดเนาะฝนตกค่ำแต่มื้อเฮือนดีลุงพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็เลยฝนตกค่ำยังบ่ทัน ได้เก็บข้าวเบิดเนาะ เพราะว่าพวกแขกเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวปะลุงเอ้ย ทีนี้ก็ข้าวก็หนักบาดนี้เนาะ เบื้องหาหกมัดก็ป้าโต เพื่อสิฮอด บ่อนเมียนข้าวพี่น้องเอ้ย นี่ นี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะแมงนิ้วก็สิเข้าหาบทางกลางนี้ อ่าผู้หาไปผู้ไรพี่น้องเอ้ย ก็ไกลเติบเนาะ ผู้ไรพี่น้องเอ้ยเนาะผู้บ่อนเอาไว้เข้าก็คือแยงเขียวๆผู้แท้พี่น้องเอ้ย เข้าปัดเข้านักบาทนี่ป้าลุงเอ้ยเนาะ ไปบาทนี้ ลองเบิ่งบาทนี้ป้าลุงเอ้ยเนาะ เพื่อสิฮอดพี่น้องเอ้ย เข้าคือเข้านักบาทนี้เนาะ เจ็บบ่าป้าลุงเอ้ยเมื่อวานนี่แมงนิ้วก็หาบ หาบเลยเฮายังบ่เคยหาบนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยเจ็บบ่าบาดนี้เพราะว่าผู้ใดรออีกเฮาหาบไปหลายมื้อ สามสี่มื้อก็สิเซาเจ็บป้าลุงเอ้ยเนาะ แต่ว่าแรกๆเฮายังบ่เคย ก็เจ็บแน่พี่น้องเอ้ยปวดบ่าเมื่อคืนนี่ จักรับตอนใดพี่น้องเอ้ย บ่เมื่อเลยเวลาเฮาเฮ็ดเวียกได้เฮาเมื่อยเลยก็ อ่านอนเจ็บป้าลุงเอ้ยเนาะ ไปซะแมงนิวก็สิหาบเข้าไปพุ่นแล้วบาดนี้เนาะ มาบาดนี้ตัดภาพมาบาดนี้พี่ ฮอดกองข้าวเรียบร้อยป้าลุงเอ้ยเนาะ ฮ่า เมื่อยหนึงพี่น้องเอ้ย โอ้ไกลเติบผู้ใดพี่น้องเอ้ยเนาะ รักใหม่แกแล่ผู้ใดแมงนิวหามากะ ข้าวผัดข้าวนักบาทนี้เนาะ ฮอดก็เมื่อยเติบพี่น้องนี่แหละเนาะของข้าวเฮาก็ อ่าสิให้เพิ่นมาปั่นก่อนบาทนี้เนาะเพราะว่ายันฝนตกป้าลุงเอ้ยโอ้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ ทางพ่อแขกอะ เมื่อเพิ่นดีเลยสิให้เพิ่นมาปั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเมื่อยเติบปะลุงเอ้ย คือว่าใช้เบื้องละหามัดหกมัดพี่น้องเอ้ย แต่กะเข่ามันนักเนาะ เข่านักแล้วก็มัดใหญ่เติบปะลุงเอ้ยเข่าเปียกก็เลยนัก ไปสบายนี้พี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ แม่น้องนิวกับซิโคลาเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะไว้พบออกกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็มาถ่ายทำบรรยากาศ อ่าทุ่งไร่ทุ่งนาธรรมชาติวิธีขนเข่าขนน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะให้พี่แม่พี่น้องป้าลุงได้รับได้ชมพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่น้องนิวให้คลิปต่อไปในเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งคลิปให้แม่น้องนิว โดยที่บ่ข้ามโฆษณาในเด้อเนาะพอได้ อ่าค่าขนมนมเนยการอยู่การกินพี่น้องเอ้ยเนาะโดยภาษาสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะไปแล้วพุ่นยังอีกหลายให้ พุ่นทั้งลุมพุ่นกับแมน อ่าสองให้ อีกให้นี่อีกพี่น้องเอ้ยเนาะใครแน่ให้นี่สิใกล้แน่แม่น้องนิวผู้เดียวมื้อนี้ปลาลุงเอ้ยเนาะ ไปสำหรับคลิปนี้ลาเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สบายดี